ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้กับผมบูมบูมคนเดิมในเกม Predator Hunting Grounds สำหรับวันนี้เราก็จะมารับบทเป็น Predator ตัวใหม่นะครับ ที่เพิ่งถูกอัปเดตเข้ามาก็คือเจ้า Alpha Predator อาวุธที่เราไปวันนี้นะครับก็คือ Alpha Sickle หรือว่าเคียวเกี่ยวข้าว เรียกซะไม่น่ากลัวเลย perk ที่เอาไปวันนี้นะครับก็มี perk ตีแรง perk กันกระสุนนะครับ แล้วก็ perk กับดักที่จับได้นานขึ้น แต่ไม่รู้ทำไม perk ตีแรงผมมี 2 อัน <laughs> bug หรือเปล่าไม่แน่ใจ มาดูกันนะครับว่าจะเท่แค่ไหนนะ นี่เป็นตาแรกที่ผมเล่นเป็นเจ้า Alpha Predator นะครับ จะรอดหรือร่วงนะครับ ก็มาลุ้นกัน มาแล้วนะครับ และนี่ก็คือเจ้า Alpha Predator นะครับ นักล่าโบราณตัวแรก คลิกซ้ายก็จะเป็นการใช้ Wrist Blade นะ อาวุธก็มีเหมือนกับตัวอื่นนะครับ เป็น Plasma Caster ประจำตัว มีทุกตัว และก็นี่เลยนะครับ อาวุธที่แถมมาด้วย Alpha Sickle นะ เคียวเกี่ยวข้าว สงสัยจริงบนดาว Predator นี่มีข้าวให้เกี่ยวหรือเปล่าวะ ผมว่าไม่น่ามีนะครับ น่าจะเอาไว้เกี่ยวหัวคนมากกว่า เกี่ยวหัวสิ่งมีชีวิตอื่นอะไรอย่างนี้ โอเค เขาอยู่ไหน อ่ะ ผมมองไม่เห็นเลย เราเปิดช้าไปนะครับ เมื่อกี้มัวรีวิวไม่เป็นไร ลองเดินหาก็ได้นะ เราต้องสุ่มมาแหละว่ามันอยู่ไหนนะครับ ฟังเสียงดีๆ ตรงนี้ตรงภารกิจ ไม่น่ามีใครมานะ มีแต่ AI
That's... Did anyone hear that? What am I looking at?
มันก็ มีอยู่ 3 แคมป์นะครับ ถ้าไม่แคมป์ข้างหน้าก็อีกแคมป์หนึ่ง ตอนนี้พวกเขาน่าจะกำลังเดินทาง เฮ้ยเหมือนมีเสียงว่ะ เพราะนั้นมาหรือเปล่าวะ หรือว่ามันกดเรา ต้องดูดีนะครับ เผื่อมันทาโคลนมา ผมว่าไม่น่ามีว่ะ มันน่าจะเห็นเรานะ เป็นเงาแล้ว AI มันเป็นคนกดสัญญาณ ไอ้บ้าพวกนี้ทำให้เราสับสน ไม่ได้เล่นนานด้วยนะ ก็เลย อาจจะงงๆนิดนึงนะ แคมป์นี้มีไหม เหมือนจะยังไม่มานะครับ งั้นก็เหลืออีกแคมป์หนึ่ง ทางฝั่งนู้น รู้สึกว่าจะไม่ได้ยินเสียงปืนเลยนะครับ พวกนี้ค่อนข้างมาเงียบ น่าจะทาโคลนกันไว้ดีอ่ะ อาจจะเป็นผู้เล่นที่มีประสบการณ์นะ ตอนนี้กดไม่ได้นะเอ้ยนี่ไงเจอแล้วข้างหน้านะครับ กำลังวิ่งอยู่เลยตัวหนึ่งมันไม่ทาโคลนตัวหนึ่งอะ ตัวนี้มีหมูนะครับไปกินหมูก่อนแล้วกันฆ่าไว้ เผื่อบางทีเราเจ็บได้กลับมากินนะ ไอ้หมูเข้ามานี่สิ ชึก อีกตัวหนึ่ง เฮ้ยไม่ได้จะขึ้นต้นไม้ จะกระโดดทีไรนี่ขึ้นต้นไม้ทุกทีเลย ลงไปฆ่าหมูกันนะครับ งานฆ่าหมูคืองานของเรา โอเคเฮ้ยโอ้โหมันเห็นละ มันได้ยินเสียงหมูนะฮะเมื่อกี้ เดี๋ยวเราโดดเข้าไปด้านใน โอเคแล้ววางกับดัก ดักรอมันมา เฮ้ยโอ้โหเห็นอีกแล้ว ไอ้บ้านี่ อีกอันเผื่อมันตามมาเฮ้ยมาจริงด้วย มามึง เรียบร้อยนะครับจับได้ ฟันเข้าไป ล้มไปดึงโอ้โห โดนรุมยิงไม่โอ้โหจะแตกโอ้โหแตกแล้วเรียบร้อย ตอนนี้เราต้องหนีไปก่อนนะครับ ออกจากบริเวณนี้ มีคนติดกับดักด้วยนะแต่ผมเชื่อว่าตอนนี้มันยังตามผมอยู่นะครับ ทำไมกระโดดไม่ได้วะเนี่ย กดกระโดดไม่ได้เลย ขีด stamina ก็มีนะ สงสัยจะ bug โอเคได้ละ ยิวเลย เมื่อกี้นี่ ผมกะจะฆ่าสักหนึ่งนะแต่ก็จริงๆเราปล่อยก็ได้นะเมื่อกี้ แต่อยากฆ่าไงก็แตกก็แตกวะ แลกกันไปเฮ้ยโอ้โห มันตามมาแล้ว เฮ้ยยังเห็นอยู่ กะจะเนียนซะหน่อย ยิงตะข่ายเข้าไปไม่โดนนะ ยังไม่โดนอีก โอเคเราไปก่อนแล้วกันครับรู้สึกว่า เพื่อนมันจะมาแล้ว ตอนนี้มีหมูไหมเฮ้ยด้านข้างมีหนึ่งคน คนหรือ AI วะเนี่ย น่าจะ AI มีหมูอยู่ตรงนั้นนะครับหนึ่งตัว ไปล่าหมูก่อนแล้วกัน ต้องกินก่อนอะจังหวะนี้ ไหนวะ ด้านหน้านะครับ นี่แหละเอ้ยโอ้โหตกใจหมดเลย AI นะครับวิ่งผ่านนึกว่าคน ถ้ามาตอนนี้เราโดนลุมยิงแตกอีกแน่ โอเค เพิ่มเลือดเรียบร้อย กำจัดไปได้หนึ่งก็ถือว่าข่มขวัญมันได้เฮ้ยโอ้โห แต่ว่า มันก็จะชุบอีกในไม่ช้านะ นี่คนเล่ AI เนี่ย สับสนไปหมดแล้ว น่าจะ AI นะวิ่งมาหากันแบบนี้ ไม่ได้เล่นนานนะครับก็เลยแบบเบลอๆนิดนึง ข้างหน้าน่าใช่พวกมันนะ ใช่แน่นอน แบบนี้ เราต้องวางกับดักเพิ่มเฮ้ยโอ้โห ยังเห็นอยู่ เฮ้ยติดอะไรวะเนี่ยโอ้ย งงงะมันเป็นงงงะเอ้ย AI อีกแล้ว AI แม่งชอบเสือก โอเค ลงไปด้านล่าง มันไปไหนกันหมดวะเนี่ย เหลือแต่ AI งั้นเมื่อกี้ผมตาม AI มาเหรอวะ <laughs> นึกว่าคนนะ แสดงว่าตอนนี้มันน่าจะไปชุบเพื่อนนะนั่นไงจริงด้วย อ่ะปล่อยเขาชุบไปเลยแล้วกัน รอบนี้ผมไม่เก็บไว้ฆ่า8แล้วผมฆ่า4เลยรู้สึกว่ามันจะตาดีพวกนี้ ขอฆ่าหมดก็พอนะครับ พวกนี้น่าจะมีประสบการณ์ เป็นนักล่าที่เคยล่า Predator มาก่อนหลายครั้ง พูดอย่างกับหนังเลย โอเค มันน่าจะ อยู่แถวนี้แหละ ฟังเสียงนะครับ หรืออาจจะไปแคมป์นี้หรือเปล่า แต่เราไปวางกับดักรอที่แคมป์นี้แล้วกัน โอเคขึ้นไปด้านบน วางกับดักเฮ้ยไม่ใช่อันนี้บ้าเอ้ยเฮ้ยมาแล้วมันมาแล้วเฮ้ยกับดักวางผิดอีกแล้ว ไอ้นี่ก็ยิงเหลือเกิน โอเคออกไปก่อนนะครับ ไปตั้งตัวก่อน ไปตั้งหลักปักฐาน วางไว้ตรงนี้แล้วกันเฮ้ยมีคนวิ่งมา มีคนแยกว่ะ จัดไปเลยแบบนี้ นายอยู่ในบ้าน นี่แน่ตรึง แทงเข้าไป เรียบร้อยดึง ชาปนกิจไปหนึ่งศพเฮ้ยโอ้โหมันโยนระเบิดเข้ามา โอ้ลดไปครึ่งหนึ่งเลยนะครับ ไม่เป็นไร ตอนนี้พวกมันก็กำลังอยู่ด้านล่าง กำลังยิง AI อยู่นะครับ สังเกตดูมีตัวหนึ่งทาโคลน เฮ้ยโอ้โหมันเห็นเราอีกแล้วโอ้โห ทำไมรถเยอะจังวะ บ้าเอ้ย มีหมูด้านล่าง ไอ้หมูเข้ามานี่สิ โอเคใกล้มาก ใกล้พวกมันมาก โอเค กินหมู เฮ้ยทำไมไม่กินล่ะ เฮ้ยเสียงมันอยู่ด้านข้างเลยนะครับกำลังเปิดกล่องพยาบาล โยนระเบิดไปทั่วเลย ตอนนี้รอพลังงานฟื้นฟูก่อนนะครับค่อยกลับเข้าไป เฮ้ยจ้าเอ๋โอ้โห3ตัวเลยไม่ไหวอะ ออกมาก่อน นั่งเงียบๆตรงนี้ หวังว่าจะเนียนตา เวลาหายตัวอยู่กับต้นไม้นะครับมันค่อนข้างเนียนมากยิ่งในป่านะ ส่วนใหญ่คนจะมองด้านบนนะ คิดว่าเราอยู่บนต้นไม้นั่นไงไอ้นี่ก็มองเหมือนกัน มองด้านบนนะครับ โอเคเฮ้ย มันยังมองทางนี้อยู่นะครับ ยังไม่ไว้ใจคนหนึ่งวิ่งไป โอเค เข้าเลยเลยกัน จังหวะนี้ เฮ้ยโอ้โห ชนเสาเมื่อกี้เอ้ย เฮ้ยมีคนหนึ่งตรงนี้ จับได้ครับ ฟัน จะไปไหน ไอ้วิ่งไวเว้ย อย่างกับหนูเลย อยู่นิ่งๆสิเว้ยเรียบร้อยตาย โอเคหลบมาก่อน ตามมาไหม เฮ้ย AI เสือก เฮ้ยมันมาแล้วด้านหลัง จับได้ครับ มาดาบมาเลย เรียบร้อยอีกตัว ตัวนี้ต้องจับก่อนนะ เฮ้ยโอ้โหมันยิงบ้าเอ้ย ล้วงของนานมาก จับได้แล้วมึง ตายซะ เรียบร้อยครับ นี่แหละ AI ขี้เสือกแถม มา ไอตัวแรกมาเลย ชา ปะ นะ กิจ อะไรอะไรอะไร ชี้อะไรชี้เป้าอะไร ไม่ต้องรีบ ได้ทุกคน ตัวสุดท้าย เดี๋ยวแป๊บนึงนะขอฮิวก่อน <laughs> เวลาเกมจบเดี๋ยวไม่เท่เลือดเต็มหน้า ขอฮิวแป๊บนะอย่าเพิ่งตายนะ นี่ก็เป็นการฮิวนะครับ ฉีดขาไม่เหมือนกับพวกธรรมดานะจะฉีดตรงเอวนะ หรืออาจจะมี2ท่าผมก็ไม่แน่ใจนะครับตายแล้วเรียบร้อย รอไม่ไหวนะครับชิงตายก่อนเลยตัวเมื่อกี้ <laughs> ได้กระโหลกกับดาวแล้วโว้ย เรียบร้อยนะครับนี่ก็เป็น gameplay ของ Alpha Predator นะครับ ก็ มันก็เล่นง่ายอ่ะคล้ายๆกับพวก Hunter นะครับสายเดียวกันอะไรก็เท่ากันหมดแค่ skin เป็น Alpha เฉยๆนะก็ ถือว่าไม่เลวนะครับตัวนี้ เอาเลยครับตอนนี้เราก็มาเข้าสู่ช่วงการรีวิวนะครับสำหรับวันนี้เราก็จะมารีวิวเจ้า Alpha Predator ที่เราได้เล่นไปเมื่อกี้ สำหรับ Alpha Predator นะครับตัวนี้เป็น DLC ที่เขาให้เล่นฟรีนะฮะเมื่อเราเลเวลถึง100ซึ่งผมก็130แล้ว ตัวนี้จริงๆผมนึกว่าเขาจะให้เล่นแต่ PlayStation หรือว่าคนที่ซื้อ figure นะครับแต่ว่าอยู่ดีเขาก็เอามาแจกเฉยเลยนะครับ <laughs> ก็ถือว่าดีไป สำหรับประวัติของเจ้าตัวนี้นะครับเขาบอกว่า มันเป็นหัวหน้าผู้นำการก่อกบฏครั้งยิ่งใหญ่นะครับ และก็เป็นคนที่ปลดปล่อยเผ่าพันธุ์ของเขานะครับให้รอดพ้นจากเงื้อมือปีศาจโบราณ และก็ต่อมานะครับเขาก็เป็นที่รู้จักกันในชื่อ The First Hunter หรือว่า Alpha Predator นะครับ ตัวนี้ก็จะมีพลังความสามารถเหมือนกับพวก Hunter หรือว่า Jungle Hunter นะครับ ขีดพลังเท่ากันหมดเลยนะก็สายเดียวกันแต่ว่า เป็น skin อีก skin หนึ่งนะครับ โอเคแล้วก็เรามาดูกันที่ ร่างกายนะ ลักษณะทางร่างกายก็เหมือนกับ Predator ทั่วไปนะครับ แต่ว่าเขาใช้เกราะที่แตกต่างออกไปนะครับ ก็คือใช้สิ่งมีชีวิตอื่นแทนครับ ที่เรารู้จักกันในชื่อ Predator เหมือนกันนะ แต่ว่าเป็นดีไซน์เก่านะ แล้วก็เขาเอามาทำเป็นเกราะแทนนะ ตัวนี้ก็จะมี wrist blade นะครับ อยู่ที่ขวามือ เป็นอาวุธที่ มีเล่มเดียวนะครับ ไม่เหมือนกับตัวอื่นที่มี2เล่ม ก็เท่ไปอีกแบบนะ ตัวนี้ก็จะมีผมยาวนะครับ มีการมัดผมแต่ไม่ได้แต่งอะไรเยอะ ฝั่งซ้ายมีปืน plasma caster และก็ตรงแขนนะครับ ก็จะมีปลอกแขนที่เอาไว้ควบคุมอุปกรณ์ต่างๆบนร่างกายนะ เขาแต่งตัวโบราณแล้วก็เท่มากนะ ต่อไปก็ไปดูสิ่งที่ทุกคนน่าจะอยากดูกันนะครับ ก็คือการถอดหน้ากาก นี่คือหน้าตาของเขานะครับ หน้าตาเขาก็จะไม่ค่อยเหมือนกับ Predator ทั่วไปนะ ก็จะมี เหลี่ยมมีคม ดูน่ากลัวนะครับ ฟันเยอะด้วย ตัวนี้สีดั้งเดิมก็จะเป็นสีขาวนะฮะ แล้วก็มีสีอื่นให้ปรับแต่ง มีสีดำนะครับ สีแดง โอ้โห อันนี้โคตรเท่เลย อย่างกับปีศาจมาจากนรก ต่อมานี้สีเขียว แล้วก็สีเทานะ ก็เท่ไปอีกแบบ ตัวนี้ก็มีสีคลาสสิกด้วยนะครับ สามารถใส่ได้ ก็เท่เหมือนกันครับ อันนี้ดูน่ากลัวเลยอะ ต่อมาเป็นสี default นะครับ อันนี้สีตัวเกมนะ ก็ดูน่ากลัวเหมือนกัน เรื่อง skin นี่ก็แล้วแต่นะครับ ถ้าใครชอบแบบไหนก็สามารถซื้อมาแต่งได้ กดซื้อปุ๊บก็จะมีข้างในให้ซื้ออีกนะ มีหลายแบบหลายสีมากเลยอะ โอเค ต่อไปแล้วก็มาดูที่เกราะนะฮะ เกราะสามารถแต่งสีได้เหมือนกันนะครับ ก็จะมีสีต่างๆให้เราเลือกนะ แล้วแต่สไตล์ของเราเลย ดูไปเรื่อยๆนะ เฮ้ย อันนี้เหมือนกับเกราะในสกายริมเลยว่ะ เกราะมังกร เหมือนจริงนะเนี่ย ก็มีเกราะสีสันต่างๆเยอะมากนะ อันนี้ก็แล้วแต่นะ ก็จะมีหลายราคามาก ส่วนตัวผมนะครับ ผมว่าเกราะสวยไม่จำเป็นต้องแพงเสมอไปนะ ตอนนี้ผมมีในหัวแล้วว่าจะเอาอะไรนะ ผมจะเอาเกราะสกายริมแล้วก็ skin สีแดง มันน่าจะเข้ากัน <laughs> เรียกเกราะสกายริมไปเลยแล้วกัน ต่อมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ เครื่องรางนะ เครื่องรางไม่มีอะไรเพิ่มมานะ ก็มี เหมือนเดิมนะครับ Bobcat Coyote Wolf นึกว่าจะมีโครงกระดูกเอเลี่ยนมาให้นะ ไม่มีเนาะ ตัวนี้สามารถเปลี่ยนทรงผมได้ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น dreadlock หรือว่าทรงอื่นนะครับ ก็สามารถใช้ได้หมดเลย แถมยังเปลี่ยนสีได้ด้วยนะ แต่ว่าทรงเนี่ยเหมาะละ ไม่ต้องเปลี่ยนนะ เฮ้ย ตรงนี้มีให้เลือกสีด้วยนะครับ สวยงามนะครับ แต่ว่าสีขาวก็โอเคแล้ว ต่อมามาดูที่หน้ากากนะฮะ ตัวนี้สามารถเปลี่ยนหน้ากากใช้ของคนอื่นได้นะครับ แต่ว่ามันจะไม่เข้ากับชุด <laughs> ก็ประมาณนี้ ลองใส่หน้ากากตัวนี้ดูนะครับ ประมาณนี้นะครับมันก็ไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่นะแต่ก็ดูแปลกๆ <laughs> ไม่เข้าดูแปลกด้วย ใส่เดิมของเขาดีแล้ว ถ้าไม่ชอบก็สามารถแต่งสีได้นะครับให้มันดูโดดเด่น แต่ผมว่าดีไซน์มันก็โอเคละเหมาะกับชุดหน้ากากก็เข้านะก็โอเค ไม่ได้ซีเรียสนะ แต่สำหรับบางคนเนี่ยผมไม่รู้นะบางคนก็ว่ามันแปลกนะหน้ากากนี้ แต่ผมว่ามันโบราณดี ต่อมาเรามาดูสีหน้ากากนะฮะ หน้ากากอันนี้ก็สามารถเปลี่ยนสีได้ด้วยนะ อันนี้มันสีกะโหลกเลยนะ ใครชอบสีไหนก็สามารถเลือกใช้ได้เลยนะ ส่วนตัวผมชอบสีกะโหลกมากกว่าสีแรก สำหรับอาวุธที่เขาแถมมานะครับก็จะมีอันเดียวนะครับก็คือ Alpha Sickle นะหรือว่าเคียวเกี่ยวกะโหลก อาวุธนี้ก็เป็นอาวุธของเจ้า Alpha Predator นะครับที่เขาใช้ปราบพวกอเมจิเมื่อหลายพันปีที่แล้วนะ ก็ประมาณนี้นะครับ รูปร่าง โอเคสำหรับวันนี้การอัปเดตและก็ gameplay ของเจ้า Alpha Predator นะครับก็มีเพียงเท่านี้นะ ก็ถ้าใครที่ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นแรงใจให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ผมก็ต้องลาไปก่อนนะครับทุกคนบ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่ครับ part หน้าอยากให้เล่นสายอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้นะ สายปืนดีไหม
お前はもう死んでいる。